เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ SIAM SQUARE BLOCK สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส ร่วมกับกรุงเทพมหานครและภาคีเครือข่ายเปิดตัวกิจกรรม BKK-เรนเจอร์ x ปิดเทอมสร้างสรรค์อัศจรรย์วันว่าง The Miracle Playground at Siam Dream and Do เปิดพื้นที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ให้เยาวชน ดร.สุปรีดา อดุลยานนท์ ผู้จัดการ สสส.กล่าวว่าในโอกาสที่เราเปิดประเทศกันแล้วและกทม.เล็งเห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชน จัดให้มีเทศกาลเด็กและเยาวชน BKK-เรนเจอร์ ตลอดเดือนนี้ สสส.ยินดีอย่างยิ่งที่ได้ร่วมมือกับกทม.และภาคีต่างๆ จัดให้มีกิจกรรมรณรงค์ให้สังคมตระหนักในความสำคัญของกิจกรรมวันหยุดวันว่างและปิดเทอมของน้องๆ ทำให้เด็กและเยาวชนมีทางเลือกในการทำกิจกรรมนอกเวลาเรียนตามความสนใจ เปลี่ยนวันว่างปีละไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ วันให้กลายเป็นโอกาสแห่งการเรียนรู้และสร้างสรรค์ สังคมจะได้ประโยชน์ทั่วหน้าจากการที่เยาวชนคนรุ่นใหม่มีศักยภาพเต็มเปี่ยม
อ๋อครับ ก็จริงกิจกรรมวันนี้ก็เป็นเอ่อ เอ่อกิจกรรม ปิดเทอมสร้างสรรค์นะครับ ก็ร่วมมือกับ BKK-เรนเจอร์ เทศกาลเด็กและเยาวชนของกทม รวมพลังเด็กเปลี่ยนเมืองในเดือนกันยายนนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเอ่อเป็นตรงกับนโยบายของกทมเรื่องการเรียนรู้เอ่อตลอดชีวิตของกทมนะครับ ท่านผู้ว่าก็จะย้ำตลอดว่าเอ่อการศึกษาเนี่ยไม่สำคัญเท่าการเรียนรู้ เราจะทำอย่างไรให้เด็กและเยาวชนเนี่ยมีการเรียนรู้ตลอด ไม่ใช่เฉพาะตอนไปโรงเรียนเท่านั้นนะครับ ก็มีทรัพยากรของกทมเยอะแยะมากมายที่จะสามารถเอามาสร้างการเรียนรู้ได้ ซึ่งปัจจุบันเราก็มีนโยบายอย่างเช่น เปิดโรงเรียนวันเสาร์อาทิตย์ เปิดโรงเรียน after school ตอนเย็นหลังเลิกเรียน ก็มีหลักสูตรมีเอ่อสมัครมาช่วยเอ่อทำการเรียนรู้มากมายนะครับ แต่ว่าในเดือนนี้ก็คือมีกิจกรรมทุกเสาร์อาทิตย์เลยที่ศูนย์เยาวชนนะครับ อย่างเอ่อ เอ่อสัปดาห์แรกก็จะเป็นที่ดอนเมืองที่ผ่านมาเป็นที่คลองเตย แล้วก็นี่เราก็จะมีที่บางขุนเทียน แล้วก็มีที่คลองสามวา มีศูนย์เยาวชนมากมายที่กทมไปจัดกิจกรรม อย่างวันนี้ก็เป็นวันที่ร่วมมือกับสสสนะครับ สสนำร่องกิจกรรมนี้มานานละ เอ่อเด็กมีวันว่างเป็นร้อยวันเลย แต่ว่าเราไม่ไม่เคยพูดถึงเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เราจะไปพูดว่าหลักสูตรเปลี่ยนยังไงนะครับเพียงว่าอิสระอย่างวันว่างเหล่านี้สามารถทำให้เขาได้ ค้นหาตัวเองทำให้เขาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ การศึกษาเนี่ยมันเหมือนว่าครูคิดแล้วก็ทำให้นักเรียนเรียน แต่ว่าการเรียนรู้เนี่ยคือการที่เด็กอยากรู้อะไรเนี่ย เด็กไปหาเองได้ อย่างวันนี้เราเห็นเด็กมาเต้นใช่ไหมครับ เด็กอยากเล่นบอร์ดเกม เด็กอยากเอ่อทำอาหาร ผมว่ามีสิ่งที่เด็กเขาอยากต้องการค้นหาเยอะแยะมากมาย ในฐานะที่เป็นกทมในฐานะที่เป็นหน่วยงานต่างๆ เรา ต้องพร้อมสนับสนุน แล้วก็เชื่อว่าการเปิดพื้นที่ต่างๆกทมนะครับ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มสำคัญที่ทำให้เด็กและเยาวชนเนี่ยมาเรียนรู้ในอนาคตได้ รวมหลายๆภาคีเครือข่ายครับที่ทำเรื่องนี้ตลอด คือต้องเรียนว่าเรื่องเด็กและเยาวชนเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลย มีหลายองค์กรทำมาเป็นสิบปี ยี่สิบปี สสส มีโครงการ สามพัน กว่าโครงการทำมาแล้ว สิ่งที่กทมทำก็คือเปิดพื้นที่ร่วมมือกับภาคี จัดสรรกิจกรรมตามทรัพยากรที่เรามีฮะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ต่างๆ อย่างกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่สสส เริ่มมาหลายปีแล้ว เราก็ร่วมมือกับสสส ผลักดันรวมกัน วันนี้รวมเป็นสิบภาคีนะครับ ที่ถ่ายรูปนี่ถ่ายไป สี่ห้า ครั้งฮะ แล้วผมก็คิดว่าภาคีสำคัญมาก เพราะว่าเขาเองเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจปัญหา อยู่กับปัญหามานาน มี solution ที่พร้อมใช้ เพราะฉะนั้นรัฐต้องเปิดใจแล้วก็ทำงานร่วมกับเครือข่าย ก็เป็นการนำร่องนะครับครั้งนี้ แล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวปิดเทอมใหญ่ หรือว่าจริงๆแล้ววันว่างเนี่ยเราอาจจะมีกิจกรรมดีๆ ร่วมกันอีกมากมายเลยครับ ตอนนี้ก็เอาแผนมาคลี่กัน แล้วก็ดูว่าในอนาคตเราจะสนับสนุนกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวปลายปลายเดือนนี้เราจะปิดเทศกาล บี เค Ranger นะครับ แต่ต้นเดือนหน้าเราจะเปิดสภาเมืองคนรุ่นใหม่ ก็เชื่อว่าสภาเมืองคนรุ่นใหม่จะเป็นแพลตฟอร์ม อาจจะเป็น Facebook Page อาจจะเป็นช่องทางที่เด็กสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ก็จะเป็นสภาที่เด็กเป็นใหญ่ ผู้ใหญ่เป็นรองนะ ให้เด็กมาพูดเลยว่าอยากจะจัดกิจกรรมอะไรอยากทำอะไร ผมเชื่อว่าไอ้ไอ้ช่องทางแบบนี้จะเป็นกลไก ที่เด็กและเยาวชนเขารู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของเมืองมากขึ้น ที่ผ่านมาเราเราไม่มีพื้นที่ให้เขาปลดปล่อย เราไม่มีพื้นที่เขาแสดงออก เพราะการสร้างสภาเมืองคนรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เขาสามารถเข้ามาได้เสมอ สามารถเอาเรื่องที่เขาทุกข์ร้อนทุกข์ใจ ผู้ใหญ่อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องเล็กนะครับ แต่จริงๆแล้วเรื่องเล็กๆเหล่านั้นน่ะเป็นเรื่องที่สำคัญต่อชีวิต และอาจจะทำให้เขาเป็นเอ่อเป็นโรคหรืออาจจะทำให้เขาไม่ไม่พัฒนาก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีพื้นที่รับฟังครับ ก็จะเปิดสภาเมืองคนรุ่นใหม่ในช่วงต้นเดือนหน้า
ครับเราก็เริ่มรื้อฟื้น ปิดเทอมสร้างสรรค์หลังโควิดนะครับแล้วก็โชคดีได้ประสานกับทางผู้บริหารกทมซึ่งมีนโยบายจัดสัปดาห์เยาวชนอยู่แล้ว BKK-เรนเจอร์ อยู่แล้วนะครับเราคิดว่าต้นแบบที่นี่จะช่วยกระตุ้น ในพื้นที่อื่นๆนะครับแล้วก็เราอยากจะชักชวนณที่นี้ด้วยว่าภาคีที่เคยร่วมมือกันมา กลับมาประสานอีกทีหนึ่งนะครับผู้ที่จะจัดหางานให้เด็กได้มา ฝึกงานนะครับ ค่ายกิจกรรมต่างๆที่ร่วมกันจัดมาก่อนนะครับเราอยากจะรวบรวมใหม่แล้วก็ อยากจะเชื้อเชิญจังหวัดอื่นๆนะครับถ้าใช้กทมเป็นต้นแบบนะครับ ผู้ใหญ่ในจังหวัดจะเป็นภาครัฐภาคท้องถิ่นภาคเอกชนใครก็ได้นะครับ ลุกขึ้นมาประสานกับเราได้ครับในการที่จะร่วมกันทำกิจกรรมอย่างนี้ให้กระจายไปทั่วประเทศครับ